ฮัลโหลทุกคน กราบสบายดีและสวัสดีจ้าพี่น้องเนาะมื้อนี้มาพบกับช่องกินเที่ยวไปกับน้องจอยเด้อจ้า มื้อนี้ได้มีโอกาสลงมาสะหวันนะเขตคือเก่าพี่น้อง ช่วงนี้เป็น ฤดูเห็ดเนาะ ก็เลยไปตลาดพี่น้องไปซื้อเห็ด มาแกงให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าถามว่าช่วงนี้ฤดูเห็ดหยังพี่น้อง โอ้ยหลายเห็ดแฮงเห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดเผิ่งเห็ดอิหยังหลายเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ คิดจะกินอัน เห็ดละโงกพี่น้อง มื้อนี้น่ะซื้อเอาแต่ไข่มันเลย นี่พี่น้อง มีแต่ไข่หน่วยใหญ่ๆ เบิดนี่นี่ แสนกีบพี่น้องหนึ่งแสนกีบ ก็แพงอยู่ได้ทุกคน ถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณ ร้อยกว่าบาท ดังดังถ่านไว้ก่อนพี่น้อง
อืม แป้งข้าวโพดเนาะ ถามมึงเด้อลังเท่าใด แล้วอาจจะบอกว่าเอาสักลังเด้อ ขาดยังแน่ล่ะ ขาดยังแน่แป้งข้าวโพดอะไรยัง น้ำหอมเผือกเนาะ
น้ำหอมค่ะ
เออน้ำหอมเผือกกับมะพร้าว
เผือกนี่แหละ
มีสบายเฮาเบิ่งนะตัวใบเตย
มันมีกวนหน่อยกวนหนึ่งเด้เลือกคนหนึ่ง
เออ
ช่วงนี้ฝนตกพี่น้อง
เอออ่า
ตามขึ้นไปมือบอก
ฝนตกตลอดเลย
แม่น
อันไหน
โดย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 ขอบใจจ้ะ
คันมีฟืนหน่อยนะง่ายนะทุกคนดังไฟนะ ปะไปล้างเห็ดพี่น้องบัดนี้ ล้างถ่านออกจากมือก่อนพี่น้องเห็ดนี่นะกินแซ่บอยู่ทุกคนแต่ว่ายากเวลาเราสิล้างแต่ว่าเห็ดละโงกนี่ล้างถ้าเป็นไข่เพิ่นนี่ก็คือสิล้างบ่ยากพี่น้องถ้าเป็นดอกนี่ก็อยากล้าง อยากล้างยากอยู่เนาะที่จริงนะพี่น้องเห็ดนะคันแบบเราอยากล้างง่ายนะต้องเปิดน้ำแช่ไว้มีแต่ไข่มันเลยตัวเป็นไข่มันนี่จะแพงกว่าตัวเป็นนั่นตัวเป็นดอกมันอีกพี่น้องเพราะส่วนมากเพิ่นจะมักกินไข่มันกว่ากินดอกอยู่บ้านพี่น้องโลเท่าไรแต่ทุกคนเห็ดเห็ดเผิ่งกะเห็ดเผิ่งก็ออกคือกันกะราคาแพงคือกันพี่น้องประมาณซ้ำๆกันกับเห็ดอันเห็ดละโงกแต่เห็ดปวกนะแพงกว่าหมู่เลยเห็ดละโงกนี่นะโลแสนเจ็ดพี่น้องแต่ว่าเห็ดเห็ดปวกนะโลสามแสนแสนกีบเด้อพี่น้องถ้าทางบ้านไผแบบเป็นเขตเป็นป่าเป็นดงจังซี่นะก็คือสิได้กินอยู่ดอกทุกคนขนาดว่าอยู่บ้านหนูนะยังยังบ่ออกเนาะเพราะมันยังบ่เป็นป่าเป็นดงปานใดไปตลาดนะป้าพี่น้องเฮ็ดนะหลายหลายหลายแถวว่าแต่ว่าคนไปซื้อเห็ดก็หลายอยู่แล้วนะฤดูกาลเห็ดพี่น้องผู้ใดอยากกินเห็ดแหละช่วงนี้นะโอ้ยบอกเลยว่าหลายแฮงแล้วก็ใกล้ยามนาอีกหน่วยนี่ใหญ่เลยพี่น้องดอกนี่ใหญ่เลย ต้องล้างดีๆนะทุกคนเห็ดนี่ คันล้างบ่ดีนี่คันหัดนี่แม่นบ่แซ่บเลย ผู้ใดมักเห็ดหยังแหน่พี่น้อง แบบเห็ดปวกหรือเห็ดละโงกหรือเห็ดหยังเนาะ คอมเมนต์บอกแหน่เด้อทุกคน เห็ดปวกก็แซ่บอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันอยากราคาแพง <laughs> ให้ออกหลายๆกว่านี้ก่อนเนาะแหละ จึงค่อยซื้อกิน แต่เห็ดเพาะน่ะบ่ปานใดพี่น้อง แบบปีนี้ก็ได้กินแล้วแหละ กินสองสามเทื่อแล้ว แบบเห็ดเพาะมันสำหรับผู้ใดที่บ่มักมันก็มันมันบ่ค่อยมีรสชาติหวานปานใดพี่น้องถ้าไปหาเห็ดนะพี่น้อง ต้องเบิ่งอีกได้มันเห็ดละโงกนี่มันสิมีอีก มันสิมีอีกเห็ดอันหนึ่งที่ว่ามันกินบ่ได้เนาะ เพิ่นเอิ้นเห็ดละงากบ่พี่น้อง มันคล้ายๆ คล้ายๆเห็ดละโงกนี่แหละกินบ่ได้ เวลาเราซื้อเห็ดกะซื้อมาแกงกะ ต้องเบิ่งดีๆนะพี่น้องเบิ่งจากขี้ดินนี่น่าสิอยู่ตามมันดินดากพี่น้อง ดินแดงๆ ดินเหนียวๆนะ เบิ่งจากอันขี้ดินโอบนี่ เบิ่งไข่นะสะอ้อนสะอ้อนพี่น้อง แช่น้ำไว้ก่อนพี่น้อง พอดีแดด พอดีอันตะเวนกำลังตกดินพี่น้อง ทางหลังบ้านนี่ก็สิมีเป็นแบบ เป็นหญ้า เป็นผักบุ้ง กำลังเขียวงาม แช่น้ำไว้ก่อนทุกคน แช่น้ำ พวมตะเวนตกดินพี่น้องเบิ่ง หญ้าพวมเขียวทุ่มหลังบ้าน เป็นผักบุ้งได้นะพี่น้อง อันนี้มันจะเป็นหนองน้ำ น้ำบ่หลายเนาะ พอดีแบบผักบุ้งกับหญ้าเกิด อันนี้จะเป็นสวนของอันข้างบ้านเพิ่นเนาะ มีกกกล้วยมีหยังพี่น้อง
ฮัลโหลยายอ่าอ่าโอเคโอเค
ล้างหลายๆน้ำเลยพี่น้อง
ส่ง คิว อาร์ มาให้อ้ายหน่อย
มันจึงบ่หัด
ลงคิวรถสวรรค์เลย ลงตลาดเช้าเลย ตลาดสวรรค์ไซ
ป๊าดสะออนพี่น้องมีแต่ไข่ พอละ เดี๋ยวล้าง เดี๋ยวล้างหลายน้ำโพดเดี๋ยวมันสิเบิดความหอมของเห็ด <laughs> หยอกๆพี่น้อง ป๊าอย่าว่าบ่หลายเด้อนี่บักหลายๆ เบิ่งผัก ผักติ้วนี่ แม่ค้าขายเห็ดเพิ่นแถมให้ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิใส่ผักติ้วแล้วก็ ผัก นางตู่หอมๆ แล้วก็แกงเห็ดเราต้องใส่ นี่พี่น้อง หมักพริกดิบ อุ๊ย พอดีไฟก็เฮืองแล้วพี่น้อง เอาน้ำออกอีกหน่อยหนึ่ง บ่ใส่น้ำหลายนะทุกคนแกงเห็ดนะ มันก็คล้ายๆเห็ดเฟืองพี่น้องเฮาผ่านะ เบิ่งตัวนี้ ดอกงามๆพี่น้อง
เออ
พอดีแกงแซ่บ เบิ่งดอกใหญ่ๆสิพาให้พี่น้องเบิ่ง
ถ้ากระล่างมากก็จริงแต่ว่า
นี่พี่น้อง
มันถูกคนนะแล้วมันเปื้อนตื้มนะ
ขาวจนพูน
ก็เลยสละเสือเสือซะ บ่สอนก็ได้ติเรื่องผู้สาว คือสิบ่แบบสิบ่แม่นปัญหาติบ่ โดยสบายดี โดยตอนนี้แม่นได้คนแล้วเด้อเจ้า
อืมพี่น้องเบิ่ง เป็นอันนี้เฮาสิแกงเป็นดอกแบบนี้เลยพี่น้อง แต่ว่าตัวเป็นไข่แบบนี้เฮาสิปาดผ่าครึ่ง อันนี้ก็ดอกคือกัน แต่ว่าดอกใหญ่ อืม ดอกจุ่มๆใหญ่ๆพี่น้อง แต่ว่าบ่ง บ่งรู้สึกว่าบ่งกินก่อนเฮาเลย <laughs> บ่เป็นหยัง บ่งกินบ่เบิด บางคนเพิ่นก็มักแบบ มักเป็นดอกเนาะ บางคนก็มัก มักเป็นไข่มัน แต่ว่าไข่นี่แพงกว่านะ พอแล้วพี่น้อง น้ำเดือดเลยทุกคนเอาใส่เลย เห็ดละโงกนี่ดิบบ่ได้คือเห็ดเพาะเด้อพี่น้อง เราต้องต้มให้เพิ่นสุกๆก่อน แล้วจึงค่อยแกง เดี๋ยวตอนต้มเราสิใส่ผักอันติ๋วลงไปเลยพี่น้อง มันจึงสมๆทุกคน ใส่แต่ผักอีตู่แล้วก็ใบดอกผักใบติ้วเนาะ ใบติ้วไปเพิ่มความสม ผักอีตู่นี่ไปเพิ่มความหอม ป้าพี่น้องรู้สึกว่า มันเริ่มสุกแล้วมันเริ่มยุบแล้ว เดี๋ยวสิมาตองปลาแดก มื้อนี้สิใส่ปลาแดกตวง หรือเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็ปลาแดกเหม็นพี่น้อง อยู่บ้านเพิ่นสิเอิ้นแนวนี้เนาะ ปลาแดกตวง แต่ว่าถ้าว่าใส่ตำใส่หยังก็บ่ค่อยกินดอกพี่น้อง เพราะมันเป็นปลาแดกดิบหั้นนะ เราก็เลย ถ้าว่าใส่แกงแบบนี้เราจะใส่ เพราะมันสุกเด้ เราลงไปลวกในน้ำร้อน อือหือ นี่พี่น้อง ต้มลงไปเลย มันบ่ค่อยมีน้ำซ้ำพี่น้อง นี่ใส่ปลาแดกอันนี้น้ำหน่อยหนึ่ง มื้อนี้หมักพริกสิปาดเอาพี่น้อง ปาดใส่เอาบ่ได้ตำวันนี้เฮ็ดแบบเร่งรีบเลยพี่น้องเพราะว่าหิวข้าวเดี๋ยวสิ เอฟ ซี ก็สิว่า อันเฮ็ดกินยามใดก็มีแต่ว่าหิวข้าว <laughs> คือบ่เฮ็ดตอนนั้นยังบ่ทันหิวคันตอนบ่ทันหิวก็ยังบ่คิดอยากเด้ซะพี่น้องเราก็บ่รู้สิเฮ็ดกินหยัง <laughs> โอ้ยแสบมือพี่น้องล้างมือก่อนผงนัวจ้าปลาแดกแล้วก็แป้งนัวส่ำนี้แหละพี่น้อง เครื่องปรุงเราหอมซิมกันเด้ออืมปลาแดกแซ่บอีหลีเอาผักนางตูใส่ไปนี่เอาผักอีตูใส่แล้วก็แล้วพี่น้องเพราะว่าเห็ดเราน่ะสุกแล้ว ใส่เลยพี่น้อง มันจังหอม มันจังแซ่บ ใส่เยอะๆเลยหอม สุกแล้วอืม ยุงลายออกเลยเด้อพี่น้อง ไป สุกแล้วบัดนี้ ยุงก็ไล่เลย มาพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็คือกินเลย แต่รู้สึกว่าเราต้องได้ตักเอาก่อนอืม เห็ดละโงกมันจะเป็นแบบ ลึดๆๆๆ มันจะเป็นลื่นๆเอออืมนี่พี่น้อง มาเด้อบัดนี้พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศเนาะ มากินข้าวนำกัน เบิ่งเห็ดละโงก ดอกแบบนี้เลยอืมหอมมันกรุดกรุดกรุดพี่น้อง อืมแซ่บแซ่บเด้พี่น้อง ครั้งแรกของปี มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำหนูข้าวบ่ได้ใส่ติ๊บเด้อพี่น้อง ข้าวซื้อมาอืม พริกที่เราใส่นะกัดแบบนี้เลย พอเป็นพริกอ่อน สองดอกเลยทุกคน เราล้างหลายน้ำบ่หัดเลย ดอกจุ่มๆแบบนี้ ตัวนี้ไข่พี่น้อง แซ่บ แซ่บสมอยากอยู่เนาะ เอาพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้สิขอตัวลาไปก่อนเนาะ สำหรับผู้ใดที่มักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน อี พี ต่อไปเนาะ เดี๋ยวขอตัวไปกินแกงเห็ดต่อกันเด้อจ้า ผู้ใดอยากให้เฮ็ดเมนูหยังก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เนาะพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ กราบสบายดีและสวัสดีจ้า